ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้จะพามาพบกับคุณพ่อเป็งครับ เป็นต้นตำรับพุทราสามรสในพื้นที่
ของบ้านบัวเทิง อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานีครับ ฝากกดติดตามช่อง Babbanban ให้นำด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Babbanban ครับ สำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้องมา ชมศูนย์เรียนรู้ ทางบ้านบัวเทิงครับ เป็นหมู่บ้านที่ ปลูกพุทราหรือมักทันหลายครับ สร้างชื่อเสียงให้บ้านบัวเทิงครับ ทาง บ้านบัวเทิง อำเภอสว่างวีระวงศ์ครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับ ไปเลยคลิปนี้จะพาพี่น้อง ไปชมสวนพุทรา ของพ่อเป็งครับ ฐานการเรียนรู้สวนพุทราสามรสนายเป็งศรีสุข ครับ นี่ครับกับสวนพุทราสามรสของพ่อเป็งครับ คลิปนี้จะพามาพบกับคุณพ่อเป็งครับ เป็นต้นตำรับพุทราสามรสในพื้นที่แถวบ้านบัวเทิง <laughs> ทำธุรกิจด้านปลูกพุทรามาหลายปีแล้วครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันเบิ่งกับคุณพ่อเป็งครับ เอาคุณพ่อครับสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ ผมนายเป็งศรีสุขนะครับเจ้าของสวนพุทรา ที่อยู่ในกลุ่มไม้ดอกไม้ผลของหมู่บ้านบัวเทิงหมู่ที่สี่ตำบลท่าช้างอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีครับผม
ครับผม คุณพ่อเป็งนี่เอาบอกถึงว่าพุทราสามรสอุบลนี่ก็ต้องมาหาพ่อเป็งบ่ครับต้นตำรับ
กะ ถ้าถามว่าที่ออกรายการทุกอย่างหรือ มันเป็นจุดท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับตรงมาหาพ่อเป็งเบิดครับ เพราะว่าพ่อเป็งจะพาพี่พาน้องทำอยู่ในหมู่บ้านนี่มันก็เกือบสามสิบกว่าสวนนะครับ
โอ้คือ
เฉพาะบ้านนี้นะครับ
คือเป็นต้นพะมูเฮ็ดเลยเป็นต้นตำรับพะมูเฮ็ด
ครับแม่นครับ พาหมู่เห็ดหมู่ทำ
ครับ
ก่อนเลย
ปลูกพุทรามานี่จักปีแล้วครับ
สามสิบเอ็ดปีนี่ครับนี่
โอ้ไอ้ต้นตอที่เห็นนี่คือสามสิบกว่าปีแล้วบ่ครับนี่
ครับ แม่น ปีนี้เอ่อเขาเขาปีสามสิบเอ็ดครับ
โอ้สามสิบเอ็ดปีเขาเขาเป็นคนกันใหญ่เฮ็ดงาน
<laughs>
โอ้ย ครับครับ
ก็เพราะว่าเขาเป็นไม้ยืนต้นนะครับ
ครับ
อ่ายางมาทางนี้เบิ่งครับยางรอมาเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเบิ่งอ่าต้นที่มันออก กำลังออกครับนี่ นี่ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่ครับส่ำนี้
อื
นะครับ
ม กว่าสิได้มาส่ำนี้นั่นก็ลองผิดลองถูกมาหลายแล้วบ่ครับ แต่ก่อนหน้านี้พ่อพ่อเป็งเฮ็ดหยังมาก่อนครับ
โอ้ย ครับ ตั้งแต่ก่อนนี่ อ่า เริ่มแรกเฮาก็อยู่ไร่อยู่นาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนปลูกบักถั่วบักแตงไป อีกมาถัดมาก็มาเฮ็ดไม้ดอกนะครับ
ครับ
ไม้ดอกจึงเป็นอ่าสวนพุทรานะครับ เพราะว่า แต่ก่อนทำสวนกุหลาบนะครับ มันสู้เคมีบ่ได้เคมีหลายครับ
อื
ก็เลย
ม
ถอยมาเฮ็ดตัวนี้ ไปศึกษาดูงานอยู่แถวภาคกลางเห็นเขาเฮ็ดก็เลยมาลองเบิ่งครับ
โอ้พ่อเป็งเฮ็ดแต่อายุจักปีครับเฮ็ดพุทรานี่ครับ
อืมเดี๋ยวนี้มันเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วครับ
โอ้เจ็ดสิบเอ็ดบ่ครับอยู่ตอนนี้ครับโอ้บ่ให้เฒ่าเนาะ
<laughs> เดี๋ยวนี้เจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วมันสิ
ยังยังหนุ่มอยู่ ก็ประมาณสี่
เฮ็ดมามันได้เออ
สี่สิบปี
ปะแม่นแม่นนะครับ
อายุสี่สิบปี
ประมาณนี้แหละครับ
ก็คือหลังจากอายุสี่สิบปีมาก็เฮ็ดพุทราอย่างเดียวเลยบ่ครับบัดนี้
ครับแม่นครับ
อ๋อคือแต่ก่อนเราก็ปลูกกุหลาบปลูกดอกไม้ขาย
สวนพุทรา แม่นแม่นสู้เคมีบ่ได้แล้วก็ รายได้มันต้นทุนมันสูงนะครับตัวนั้นถ้ามีตำหนิแหน่ก็คือเราไม้ดอกนี่จะบ่ได้ขายเลย
ครับ
คือเคมีหลายแรงครับ ก็เลยอวยมาเฮ็ดตัวนี้
อื
จั่ง
ม
อ่าพี่น้องในประเทศไทยจั่งรู้จักชื่อเสียงก็ญ้อนตัวนี้ล่ะครับ
ครับ แล้วพ่อเป็งคือจั่งใดคืออยากมาปลูกพุทราครับแต่ตอนแรกแต่แรก
อ่า คือ คือสวนไม้ดอกนี่มันเคมีหลาย ผมตอนตอนตอนทำไม้ดอกนี่เขาส่งผมไปดูงานอยู่ภาคกลาง ไปเห็นเขาเฮ็ดออนซอนนะครับ ออนซอนว่าเฮ็ดจั่งใดอยากปลูก ก็เลยมาคุยกันกับทางแม่บ้าน
ครับ
เฮามาหมุนอวยหาทางที่ดีกว่านี้อีกได้บ่เห็นเขาเจ้าเฮ็ดมันได้ก็เลยเอาไม้ดอกออกก็เลยมาลองตัวนี้นะครับ
โอ้ลองลงตอนแรกลงหลายบ่ครับจักต้นตอนแรก
ร้อยร้อยยี่สิบต้นครับ
โอ้เอาพันธุ์มาแต่ภาคกลางแม่นบ่ครับ
ครับแม่นครับ
ร้อยยี่สิบต้นตอนแรก
ครับ
ตอนแรกก็ปลูกสามรสเลยบ่ครับพุทราสามรสเลยบ่ครับ
ครับแม่นครับ
โอ
แต่
้
ตอนแรกก็ปลูกมั่วอยู่ล่ะเฮาเฮาคือเฮาบ่รู้จักนะจะตอนนั้นจะมีอ่าสามรสขาวสุพรรณสามรสพวงทองจังซี่ก็มีนะครับ
ครับ
แต่ตลาดเมื่อออกเก็บผลผลิตอะตลาดมันบ่ผ่าน มันสู้แสงทองบ่ได้นะครับ
อ๋อนี่พันธุ์แสงทองบ่ครับพุทราสามรสแสงทอง
นี่แสงทองครับ ครับ
โอ
ตัวนี้เป็นแสงทองครับ
้
แต่ถ้าเป็นพวงทอง ถ้าพี่น้องเห็นอยู่ไสก็ อย่าเฮ็ดเถาะคือบ่แนะนำตลาดมันบ่ผ่านครับ มันฝาดแห้งครับ
อ๋อคันพวงทองมันสิฝาด
ครับ
แต่ว่าคันแสงทองนี่มันก็สิ หวานอมเปรี้ยวเนาะ
ครับ
ครับ
บัดที่นี่ตัวตัวหนึ่งเป็นขาวสุพรรณขาวสุพรรณก็ยังเอาไว้อยู่เดี๋ยวนี้ มาจะพาเดินเบิ่งตัวตัวตัวขาวสุพรรณ
ครับ เอาสุพรรณนี่คือเป็นต้นตำรับที่เฮ็ดตอนแรก
แม่น
ก็เลยเอาเอาไว้เบิ่งอยู่
ครับมัน
<laughs> ครับ
มันมันมันสมกันมานำเลยนะตอนนั้น
อ๋อครับ
มันมันบ่มีแต่ตัวเดียวบัดที่นี่เห็นเฮาซีมเฮากินมึงล่ะ มันบ่ผ่านตัวซุ่มหมู่นั้น ถ้าถ้าขาวสุพรรณนี่หน้าหนาวมาจะทำให้ผิวเสียนะครับ ผิวผ
ผิวิของผลมันน่ะบ่ครับ
ว แม่นผิวหน่วยมัน
อืม
มันจะทำให้ให้เป็นคล้ายๆเป็นหยาบๆนะครับ
ครับ
มันจะมันจะบ่ดี หน้าหน้าหนาวจะจะเปลี่ยนแปลงก็เลย มาติดตาเอาเอาตัวนี้เบิดเบิดที่นี่ขอให้ขาวสุพรรณแบบนี้ยังยังเอาให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่
ครับ แล้วพ่อเป็งปลูกจักต้นครับปัจจุบันนี้ครับตอนนี้อยู่สวนนี่ครับ
สี่ร้อยครับ
สี่ร้อยต้น
ครับ
โอ้ย
นี่นี่นี่เบิ่งสังเกตเบิ่ง
ป๊าดคือดกดีครับ
นี่เบิ่งหน่วยเขาจะใหญ่ครับตัวนี้
แม่นว่าว่าเป็นนมสดพุ่นนี่ครับ
<laughs> นี่นี่คือสาวสุ ขาวสุพรรณครับ
โอ
ตัวนี้จะเป็นแสงทอง
้
อยู่ในต้นเดียวกันคือ ตั้งแต่กี้มันเป็นเป็นเป็นต้นตอเป็นขาวสุพรรณผมเลยเอาแสงทองมาติดตาเอา
อ๋อ ฝั่งนี้เป็นแสงทอง
ครับ
ฝั่งนี้เป็นขาวสุพรรณ
ครับ
แต่ว่า
เบิ่งเบิ่งหน่วยเบิ่งหน่วยขาวสุพรรณงาม
เบิ่งว่ามันต่างกับหม้องไหนครับ เนื้อมันต่างกับหม้องไหนระหว่าง
เอ่อ
ขาวสุพรรณกับแสงทองนี่ครับ คือสังเกตออกซะว่าบาเทื่อไปซื้อกิน
โอ้หน่วยนะครับ
ครับ
เบิ่งเบิ่งหน่วยเขาจะหน่วยใหญ่สมบูรณ์แห้งตัวนี้ครับ
อืม
อืม
แต่ว่าเคยกินแล้วมันสิฝาดบ่ครับ
ตัวนี้จะน้ำหลายกว่าตัวนั้น
โอ้
น้ำกินเข้าไปมันจะเป็น
ซ้ำนี่ก็ถือว่ากินได้แล้วบ่ครับนี่
อืมได้ครับ
โอ้ตัวนี้ขาวสุพรรณเนาะครับตัวนี้เนาะ
อืมครับ
โอ
มันจะห้น่วยมันมันจะหน่วยใหญ่ กว่าอันนี้กว่ากว่าบักแสงทอง
เอาครับไปจึงไปเทียบกับแสงทองเบิ่งมาได้
ครับ แสงทองเบิ่งตัวที่มันได้ เก็บ
ครับ พ่อเป็งปลูกมานี่สามสิบเอ็ดปีเนาะครับเนาะ
ครับ
แสดงว่าก็ต้องมีประสบการณ์หลายแล้วในการปลูกพุทรา
นี่ นี่นี่เบิ่งนี่นี่คือแสงทองนะครับ
โอ
สังเกตเบิ่งหน่วย้จะ อืมอืม อืม
โอ้เบิ่งผิวมันมันก็ต่างได้อยู่นะครับเนาะ
ครับ บักนั่นจะเป็นทรงลี่กลัว
ครับครับ
บักแสงทองครับ
แม่นแม่น
อืม
โอ้มันก็มีความต่างของมันอยู่
ครับแม่น
แต่ว่าเรื่องการกินนี่แสงทองแซ่บกว่า
แซ่บกว่าครับ
ครับ
นี่ล่ะเบิ่งหน่วยเขากำลังเดี๋ยวนี้
คือคันจะว่าคันในการปลูกพุทรานี่คันสิเริ่มต้นนี่แนะนำจั่งใดครับสำหรับผู้ที่เริ่มปลูกใหม่นี่ครับ
อ๋อนะครับที่เฮามีที่ก่อนอื่นคือน้ำนะครับ
โอ้
ต้องพร้อมนะครับถ้าบ่มีน้ำบ่ต้องปลูกเพราะว่า พุทราในปีนึงมันจะได้ขายอยู่เจ็ดเดือน
ครับ
ช่วงตุลาพฤศจิกานี่มันเป็นหน้าแล้งแล้วเฮาต้องได้ให้น้ำซอยนะครับตัวนี้ เพราะว่าเฮาจะเก็บไปฮอดมกรากุมภาจึงจึงจะได้ทำสาวนะครับ
โอ้ โอ
กุมกุมภาคือตัดแต่งถิ่มเบิดจะเหลือแต่ตอเลยนะครับหมู่นั้นตัดออกเบิด
้ พอไปมันสิแตกออกเอง
นี่ล่ะตัดวังกุมภานี่เขาแตกออกมาครับห้าเดือนคือได้เก็บผลผลิตนับแต่มือตัดไปเลย
โอ้แสดงว่า
แต่เดือนที่เขาตัดไปเลย
แสดงว่าปลูกนี่บ่ได้ปลูกยาก
ครับ
มันปลูกแล้วมันตายบ่เขาเรียกว่าปลูกปลูกบ่ยากพุทรานี่ครับสำหรับคันสิปลูก
อ่าถามว่าตายบ่ถ้าไปปลูกละ ก่อนอื่น
ครับ
ดินที่อยู่ในถุงมันมันถุงที่กิ่งพันธุ์มันนี่มันมันเป็นดินเหนียวปลูกแล้วเฮาให้น้ำสม่ำเสมอซะก่อนนะครับถ้าปลูกแล้วไปปล่อยธรรมชาติดินอยู่ในถุงมันจะแห้งนะคือบ่ได้ตายนะครับเฮาต้องรดน้ำให้ได้ให้รากเขาได้ออกจากถุงซะก่อน
อ๋อ
นะครับจึงได้ตัวนี้
ใน ในการเริ่มต้นปลูกพุทรานี่ เรา เราต้องคูนดินต้องหยังบ่ครับ หรือว่าพื้นราบนี่เลย
บ่บ่ บ่คูนครับราบเลยก็ได้เมื่อเฮาปลูกแล้วเฮาจะคูนเฮาจึงปรับขึ้นที่หลังก็ได้เพราะว่าเฮาจะไถไถขายหญ้าขายหยังอยู่ปลูกใหม่ๆนี่ครับ
อ๋อ แต่ว่าแสดงว่าบ่ต้องครัวดินหลายในการปลูกครั้งแรกแต่ว่าขอให้น้ำเพียงพอ
ครับ ครับ
ครับ
ขอให้น้ำเพียงพอนี่ก่อนอื่นคือน้ำล่ะนะครับ
ครับ
น้ำตรงมีให้เขาช่วงเก็บผลผลิตนี่ตุลาพฤศจิกาธันวามกรานี่ต้องต้องได้ใส่น้ำอยู่แล้วแถวภาคอีสานเฮานะครับ
ครับ ปลูกจักปีครับจั่งสิได้ผลผลิต จั่งสิได้พอขาย
ตัวนี้มันเป็นกิ่งถาบมาครับว่าตั้งแต่ไปปลูกเดือนเดียวจึงสิถ้าเขาถอดยอดเขาก็ออกดอกออกหน่วยแต่คือบ่ให้เอาหน่วยว่าจะปลูกไปฮอดหกเดือนนี้เลี้ยงต้นอย่างเดียว
หกเดือนแรกแม่นมันออกหน่วยมาก็ ก็ให้เอาถิ้ม
พิถิ่ม
ปิดถิ้ม
ครับ ถ้าเขาไปไว้หน่วยปั๊บมันจะให้อาหารไปให้หน่วยทันทีต้นจะบ่สมบูรณ์นะครับ
อื
ว่า
ม
แบบว่าซ้ำว่าเฮามีลูกน่ะ
ครับ
ครับเออเฮาก็เลี้ยงลูกทันทีเลยบ่ถ้าคลอดออกมานี่ล่ะครับให้ก็ยกตัวอย่างถ้าออกลูกมาก็เขาจะให้อาหารไปเลี้ยงหน่วยอย่างเดียวครับ
ครับ ครับ เพราะ ไอ้ละ
บัดที่นี้จะทำให้ต้นนี้เผลอๆถ้าออกดอกแห้งนี่เลี้ยงบ่ได้ก็มีอาการทันทีนะครับ
อ๋อ
เพราะว่ารากหากินอาหารเขาเขายังบ่ทันพร้อมนะครับ
ครับ เพราะว่าบางคนปลูกใหม่ใหม่บัดดีใจเนาะ เห็นแม่นว่า โอ๊ย
<laughs>
จ่งไว้ จ่งไว้นะมัน
เออ
มันก็
บ่ต้องไปเสียดายนะครับถ้าไผเอาไปปลูกอยู่ไสคือกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้อ่าพวกที่มาสั่งกิ่งพันธุ์จากผมนี่บางหันเดือนบางหันหมื่นต้นเบิดไปละ
อ๋ออ๋อ คุณพ่อขายกิ่งพันธุ์พร้อมเนาะ
ขายครับหมื่นต้นบางหันเบิดไปละครับ
โอ้ ย
ขายได้เกือบเดือนหมื่นต้น
โอ้ กิ่ง กิ่งละจักบาทครับที่ขายครับ
อ่าบางหันยังห้าสิบแต่งวดต่อไปนี่คือบ่ได้ครับเพราะว่าโอ้ยของแพงหลายครับบัดทีนี้
ของแพงเนาะทั้งปุ๋ยทั้งน้ำมันเนาะครับเนาะ
ก็เลยขอขึ้นเป็นกิ่งละห้าสิบห้าบาทต่อไป
ค่าส่ง
ขึ้นแค่ห้าบาท
ค่าส่งจ่ายเอง
จ่ายเองครับ
ครับ คือครับเอาไปสนใจอยากได้กิ่งพันธุ์ไปปลูกก็ติดต่อพ่อเป็งได้เนาะ
ครับผม
อืม แต่ว่าค่าส่งก็จ่ายเองก็บวกกับค่าส่งไป
ครับแม่น
ครับ ไป ไปส่งให้
ครับ
โอ้ แล้วแสดงว่าปลูกมาสามสิบกว่าปีนี่บ่ตาย
สังเกตครับก็ยังอยู่จั่งซี้ล่ะไม้ยืนต้นครับเห็นบ่มันเกิดอยู่น้ำไร่น้ำนาเฮา
ครับ อืม เออเนาะ
นี่ครับเพราะว่าเขาจะปลูกเม็ดพื้นบ้าน
ครับ
นะครับจึงจะเอาสายพันธุ์แสงทองทาบมานะครับ
โอ้
ตัวนี้คือไอ้รากเขาเอ่อต้นตอเขาจะเป็นพุทราพื้นบ้านนะครับอยู่น้ำไร่น้ำนาเฮานั่น
อ๋อ เพียง เพียงแค่ว่าเอาแต่สายพันธุ์มา
มาทาบครับ
มาทาบเอา
ครับผม
ครับ โอ้แสดงว่าคันผู้ใดอยากเริ่มเฮ็ดพุทรานี่บ่บ่ต้องห่วงว่าต้นสิตาย คือ
บ่ห่วงนี่ล่ะคือเห็นของผมอยู่นี่เห็นบ่สามสิบกว่าปีก็ยังอยู่จั่งซี้
ครับ ครับ
ถ้าเฮาให้อาหารเขาให้หยังพืชมันมีชีวิตคือกันแหละกับเฮา
อืม ครับ
ตัดแต่งให้อาหารเขาเขาก็ไปคือกันกับเฮา
ดูแลให้ดีเนาะครับเนาะ
นะครับ ครับแม่นครับ
เพราะว่ามันบ่คือพวกกกม่วงพวกนี้พอถึงรอบมันมันก็เฒ่าตายซื่อๆแต่ว่านี่ยังอยู่ตลอด
<laughs> แม่นเออนี่สามสิบเอ็ดปีเดี๋ยวก็ยังอยู่จั่งซี้แหละครับนี่ซ้ำบ่ออกน้องใหม่ยังเขียวงามอยู่คือเก่าอยู่จั่งซี้ขึ้นอยู่กับอาหารนะครับ
ครับ คือการดูแลเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับไอ้มีหยังสิแนะนำต่อบ่ครับสำหรับคนที่จะเริ่มปลูกใหม่หลังจากพอได้ต้นพันธุ์มาแล้วมันใหญ่มาฮอดหกเดือนแล้ว
อืม
บัดท่านี้ให้เก็บหน่วยมันถิ้ม
ครับ อ่า คือถ้าผู้ที่เอาไปปลูกแล้ว ผมก็เคยแนะนำอยู่ตลอดนะครับ ปลูกใหม่ไปฮอดหกเดือนนี่เลี้ยงต้นอย่างเดียวคือบ่ให้เอาหน่วย
ครับ
และบ่ให้ตัดแต่ง ถ้าเกิดอยู่ใต้เทปคือเป็นบักท่านพื้นบ้านแค่เอาออกนะครับ เป็นพุทราพื้นบ้านเอาออก ถ้าใต้เทปเพราะว่าจะเป็นจริงที่ถาบมานะครับฮอดหกเดือน
ครับ
ตัดแต่งเหลือต้นเดียวไว้หน่วยนะครับ ให้เหลือต้นเดียวออกมาจั่งซี้
แบบนี้เนาะให้เหลือต้นเดียว
ครับแม่นแม่นนี่นี่แบบนี้นี่นี่ล่ะให้เหลือต้นเดียวจังซี่
ครับ ครับ
นี่ขนาดของผมสามสิบเอ็ดปีแล้วยังมีต้นเดียวก็ยังมี ถ้าเฮาไปเสียดายไปเห็นมันออกหลายล่ะเอาไว้เบิดนั่นคือจบนะครับบ่ผ่านออกหน่วยมาเอ่อเลี้ยงบ่ได้กับส้มเบิดครับ
อืม โอ้ คือว่าอยากได้หลายแต่ว่าผลสุดท้ายออกมามันก็บ่ได้แฮ่งเสีย
แห้งเสียครับ <laughs> อ่ายางยางมาทางนี้เบิ่งมาซุ่มทางนั้นอีกก็แห้งหนาไปเรื่อยเลย
ครับ ครับ โอ้ยนี่นะครับพี่น้องจากประสบการณ์สามสิบกว่าปีครับ
ครับ
ซึ่งมันก็เฮ็ดให้รู้หลายสิ่งหลายอย่างเนาะครับเนาะ
โอ้ตัวนี้ครับ
ผ่าน มาหลาย
ครับ แต่ถ้าถามเรื่องพุทรานี่ถามได้นะครับ แต่ถ้าต้นไม้สิ่งใดที่ผมบ่เคยปลูกอะตอบยากคือกันครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเรื่องจังซี่โอเคถามเลยนะครับ
เป็นหยังคือกางมุ้งครับ กันหยังครับเนี่ยครับนี่
อ๋อตัวนี้คือพวกแมลงวันทอง พวกอ่า นั่น สังเกตที่บ่มันตายถิ่มอยู่น้ำอันนี้นั่นนั่นนั่นที่บ่บินอยู่น้ำนั่นบินนั่นมัน
อ๋อมันเข้ามาบ่ได้
มันเป็นรูปตัว L ย้อนออกข้างนอก บินมาชนนี่ถอยหลังบ่เป็นมิตรดันขึ้นไป
ครับ
ไปถือซ้ำมากับดักข้างอยู่ข้างบน
อ๋อ พอ พอดันแล้วปั๊บมันก็สิคา
ครับ
คามุมมันก็สิออกบ่ได้
นั่นนั่นที่บ่ตายถิ่มบ่แม่นน้อยๆดินั่น
ครับ
อืม
โอ
ถือแดด้มากก็ตายถิ่มเบิดเดี๋ยวซุ่มไอ้อยู่หั่นเขามาบ่ได้แต่พวกต่อพวกเพิงเขาได้ครับ อ่าผ่านยางคือ
ครับ
พูดเบิ่งสังเกตครับ
อื
หน่วย
ม ครับพี่น้อง หน่วยดก แล้วสิเปิดขายช่วงเดือนใดครับ ถ้าคันเป็นขาย
นี่ เดี๋ยวนี้ผมเริ่มเก็บแล้วครับ
โอ้
มื้อนี้ก็ได้หกสิบโล
สี่ร้อยต้นนี่บ่ครับ แค่แค่เป็นช่วงเริ่มต้นเนาะครับของออก
ครับแม่น มันต้นมีต้นบ่อยู่ดีนี่
อืม
นะครับ
ปกตินั่นขายได้ปีเท่าไหร่ครับ ในสี่ร้อยต้นนี่ครับ
อ่า ปีที่ผ่านมาบางหันก็ได้ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าตันครับ
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าตัน
ครับ
โล โลละจักบาทครับที่
อ่าส่งยี่สิบห้ากับสวนครับ ปีที่แล้ว
ก็คูณเอา
แม่น
ยี่สิบห้าตันคูณยี่สิบห้าคูณเอาครับ ว่า
<laughs>
ได้ปีละเท่าใด โอ้
เออหน่วยเขาเบิ่งเอา
โอ้ย คือแสดงว่าปลูกพุทรานี่ก็น่าลงทุนน่าลองเฮ็ดอยู่เนาะครับเนาะ
มันมันมันได้เปรียบว่าเฮาปลูกเทื่อเดียวคือจบนะครับ
อืมแม่นครับมันมันบ่ได้พรวนใหม่บ่บ่ได้ถิ่มปลูกใหม่
มันจะ มันจะบ่เป็นพืชล้มลุก มันจะบ่อยู่เรื่อย มันจะปลูกเทื่อเดียวคือจบเลย แบบปลูก เบิ่ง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 ดินผมธาตุอาหารดินผมใส่เดือนเบิ่งที่ขวยใส่เดือน
นี่
เหยียบนี่นิ่มไปเบิดเลยน่ะดินผมจะบ่ฉีดยาฆ่าหญ้าจะบ่อันนี้
คือว่าสังเกตได้เนาะครับเนาะว่าคันฉีดยาฆ่าหญ้าหรือว่าคันมีสารเคมีนี่พวกไส้เดือนพวกนี้สิบ่มี
ครับพู้น โอ้ยบ่มีอันนี้
ครับ
โอ้ยเต็ม
แสดงว่าเบิ่งได้ว่านี่คือปลอดสารแน่นอนครับเพราะว่าคืออย่างข้าวคือกันครับข้าวคันใส่ พวกยาฆ่าหญ้าหลายนี่ ห้วยบ่บ่มีไส้เดือนเด้ครับอยู่ข้าวอยู่ไร่นาบ่มีเดะ
โอ้
แต่ว่านี่ก็ถือว่าถ้ามีไส้เดือนแสดงว่าธรรมชาติอีหลีครับ
พู้นเบิ่ง <laughs>
ป๊าดพี่น้อง ดกบ่ครับ เป็นพวงเนาะ
<laughs>
ว่ามันบักองุ่นเนาะครับเนาะ องุ่นใหญ่
อืมกำลังนะครับจักหน่อยนี่โอ้ยบ่ได้ออกจากสวนสิเก็บอยู่มื้อนี้อันนี้มัน
ไอ้ตอนเก็บได้จ้างคนเก็บบ่ครับ
ต้องถ้าออกหลายเทื่อละ สามสี่ร้อย ต้องจ้างพู้น
มันเก็บบ่ทันมันมันสิหล่นบ่ครับ
มันเก็บบ่แล้วติ <laughs> เก็บบ่แล้วติต้องเราก็ถ้ามันเหลืองแล้วเราก็เก็บออก
โอ้ ครับ
ไปเลยนะครับเราจะบ่เอาไว้ให้มันเขาสุกถ้าสุกเขาแดงมาแล้วมันก็เป็นอีก
แต่แต่คุณพ่อก็มีตลาดส่งอยู่เนาะมีผู้มารับเนาะครับเนาะ
อ่า เดี๋ยวนี้คือปีที่แล้วมาลางมื้อออกหกร้อยกิโลก็ยังบ่พอส่ง
โอ้ลูกค้านี่หลาย
ยังยังยังอันนี้อยู่ครับ เดี๋ยวนี้ก็ทาบกันเข้ามาหลายแล้วมีแต่เอาคอยไปซะก่อนมันบ่ทันพอให้กัน
ครับ แบ่งให้เจ้าละร้อยสองร้อยไป
ครับ ถ้ามันออกหลายก็แบ่งถ้ามันออกน้อยคือเดี๋ยวนี้
<laughs> ครับ
ปีกายก็ติดต่อมาเดะแต่ให้หาให้เขาได้เว้นมื้อจั่งซี้เทื่อละสองตันนะเราบ่มีปัญญาสิหาให้เขาได้ที่แนว
อ๋อคือทางตลาดไทเขาอยากได้อยู่บ่ครับแต่คือแต่ว่าต้องหลาย
สองตันรถเขาจั่งสิมาเอาได้
ต่อมื้อ โอ้เขาก็บ่คุ้มค่ามาเอาเนาะครับเนาะ
แม่น สองพัน กิโลติดต่อมา โอ้ย ผมยอมแล้วว่าซั่นบ่มีให้ดอกว่าซั่น
อืม
ถ้าปานนั้นพู้นเบิ่งแหน่
โอ้ย ว่าไงติครับพี่น้อง โอ้ คักเนาะ ผู้ที่สนใจอยากปลูกมีหยังสิแนะนำอีกบ่ครับเพิ่มเติม
ก็ก็คือคือบอกนะครับถ้าปลูกนะครับขอให้สนใจมันนะครับเฮ็ดหยังคือกันถ้าไปปลูกปล่อยธรรมชาติมันก็คือธรรมชาตินะครับ ถ้าบ่ดูแลเขา ถ้าไปปลูกถิ้มไว้ ว่าถ้าเก็บกินนั่นบ่ได้ครับคือบ่ผ่านนะครับต้องเบิ่งตรงอันนี้เขาเพราะว่าศัตรูเขามันหลายนะครับตัวนี้คือพวกแมลงวันทองล่ะส่วนมากนะครับ
ครับ หนอนมักๆเลยครับพุทรานี่
ขอเฮา อ่านั่นล่ะขอเฮากำจัดให้ได้นะครับ
อืม
ถ้ากำจัดบ่ได้ก็ บ่ได้ขายแล้วถ้าบ่ฮู้ทางเขาวิธีทำ
ครับ
พู้นรุ่นน้อยเขาออกมาก็ดีบ่แม่นน้อยๆเดะมัน
โอ้
หลายแฮงหลาย
คันอีช่วงใดครับมันสิเหลืองหลายนี่ครับช่วงประมาณเดือนใดครับ
อ่า เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ ปลายกรกฎา
เดี๋ยวนี้ ครับ สิงหา อยู่ อยู่ประมาณปลายเดือนสิงหานี่เต็มเลย
โอ
ครับ
้
ปลายเดือนสิงหาหรือกลางๆเดือนสิงหานี่ออกเต็มเลย
ครับ
เต็มเก็บ บ่ได้หยุดเก็บจังได๋ก็บ่แล้วล่ะ
แล้วทุกทุกวันนี้ถ้าว่าคันช่วงนี้คันมีผู้อยากมาเบิ่งหรือว่าอยากมาเห็นสวนนี่ยังยังต้อนรับนักท่องเที่ยวบ่ครับช่วงนี้ครับ
เปิดเปิดแล้วครับมื้ออ่า มื้อเช้าก็เพิ่นมาติดต่อล่ะมาจากอ่า บุรีรัมย์
ครับ
มาติดต่อทางหน่วยงานเพิ่นมาล่ะมื้อเช้านี้
อ๋อ
มาติดต่อไว้แล้วสิเข้าวันวันที่สี่หรือนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะแล้วอีก รายหนึ่งก็ เกษตรมาบอกสิมาวันที่เท่าใดติดต่อไว้แล้วเดี๋ยวนี้กำลัง
อ๋อ
ตั้งแต่กี้มันมันคาโควิดอยู่คือคือยังยังบ่ให้เข้าสวนเดี๋ยวนี้เพิ่นเพิ่นเปิดให้ล่ะกำลังกำลังแขกกำลังเริ่มเข้าครับเดี๋ยวนี้
ครับ อ๋อก็เลยมีหน่วยงานต่างๆมาติดต่อว่าสิเอาคนมาศึกษาดูงานเนาะ
ครับ แม่นแม่นครับมาเป็นงวดบางหันก็มาเป็นร้อยร้อยกว่าคนมา
อ๋อครับ
มาเทื่อละร้อยกว่าเทื่อละสองร้อยแล้วแต่อ่าทางหน่วยงานเพิ่นจัดมาครับ
ครับ เอาครับไอ้สุดท้ายนี้นะครับคันผู้ใดสนใจ อยากได้พันธุ์พุทราเนาะครับเนาะ
ครับผม
อยากได้พันธุ์พุทราอยากได้พุทราไปกินไปซิมก็ติดต่อพ่อเป็งได้
ครับ
มีหยังสิฝากบ่ครับ
อ่ามีแต่เบอร์โทรอย่างเดียวแหล้วครับบัดทีนี้ครับ
ครับ
ครับ เบอร์โทรนะครับ ถ้าอยากอ่าไผ ไปปลูกบ่ฮู้วิธีการเฮ็ดบ่เป็นนะครับ อยากปรึกษาพ่อเป็งนี่ ติดต่อได้นะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์แปดห้าครับ ศูนย์ศูนย์ห้า เก้าเจ็ดเจ็ดหกครับ
ครับคือคัน
เบอร์โทรนะครับ
ไผมีอยากปรึกษาเรื่องปลูกพุทรา
ครับเรื่องวิธีการปลูกไปปลูกไปซื้อมาแต่ทางอื่นน่ะปลูกบ่ฮู้วิธีการติดต่อได้นะครับ ผมจะแนะนำแต่ถ้าโทรยากเนี่ยก็พยายามครับ ผมยอมรับอยู่ตัวนี้ ตื่นขึ้นนี่เบอร์โทรเขานี่โอ้ย ถ้าบอกตรงๆคืออยู่ในประเทศไทยนี่ ทุกจังหวัดคือจังได๋ก็ฮู้จักพ่อเป็งเบิดนะครับติดต่อมาอยู่จั่งซั้นนะครับ
ครับผม
ภาคใต้ภาคเหนือเต็มไปเบิดเลยเดี๋ยวนี้
<laughs> เอาครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อเป็งหลายๆครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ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 สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมจนจบคลิปครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Babbanban นำเด้อครับ ขอบคุณครับ